สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมและนี่คือรายการรีวิวครึ่งสปอยครึ่งนะครับหนังที่ผมจะมาคุยกันในวันนี้ก็คือ Godzilla vs Kong นะครับก่อนอื่นก็จะเป็นช่วงรีวิวก่อนนะครับจะไม่มีสปอยเยอะแล้วก็ถ้าเป็นช่วงของสปอยก็คือเดี๋ยวจะสปอยเต็มที่เลยนะครับใครที่อยากฟังเป็นเรื่องราวของการรีวิวก็มีประเด็นมาคุยกันในช่วงรีวิวนี้นะครับผม ช่วงรีวิวนี้ผมขอคุย4ประเด็นนะครับผมก็คือจะไม่ให้สปอยเนื้อหาเกินไปส่วนใหญ่ก็จะไม่เกินขอบเขตของตัว teaser ที่เขาปล่อยมานะครับ เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการต่อสู้นะครับผมเรื่องที่2เรื่องของบทมนุษย์เรื่องที่3เรื่องของความสมเหตุสมผลแล้วก็เรื่องที่4เป็นเรื่องของว่าพระเอกที่แท้จริงเป็นใครนะครับหนังเขาก็เหมือนมีการปูมาก่อนเนาะว่า เรื่องนี้จะไม่มีการเสมอจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพ่ายแพ้ไปนะครับใน part ครึ่งแรกที่เป็นรีวิวผมจะต้องไม่เฉลยใช่ไหมว่าใครเป็นฝ่ายแพ้แต่ว่าเดี๋ยวผมไปเฉลยตอนท้ายละกันนะครับผมในช่วงสปอยนะครับก่อนที่จะไปเข้าสู่เรื่องของการรีวิวเนี่ยผมอยากจะพูดถึงความรู้สึกก่อนที่จะเข้าไปดู Godzilla ก่อนนะครับ Godzilla vs Kong เป็นหนังที่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเฝ้ารอกันเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ดูหนังทุกสัปดาห์นะครับแล้วจะบอกเลยว่าการที่ผมเข้าไปดูหนังแต่ละครั้งเนี่ยผมสามารถเลือกที่นั่งตรงกลางได้อย่างสบายเลย แทบจะแบบไม่ต้องมีนั่งตรงริมแบบโดยแบบไม่จำเป็นอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่า Godzilla vs Kong เนี่ยผมไปดูแล้วโอ้โห มีคนจองคิวล่วงหน้าเยอะมากนะครับก็คือเป็นที่นั่งตรงกลางเลยหมายความว่าถ้าผมจะนั่งที่ไกลๆหน่อยเงี้ยต้องไปนั่งริมๆถ้าเกิดว่าจะนั่งตรงกลางก็ต้องไปนั่งหน้าๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า feeling ประมาณที่ว่าต้องแย่งแบบที่นั่งกันอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยได้เห็นมานานแล้วล่าสุดรู้สึกจะเป็น Wonder Woman มั้งที่เห็นแต่ว่าที่ผ่านมาคือไม่มีเลย สามารถเลือกขนาดไปตรงเวลาเป๊ะเลยนะแบบว่าสมมติหนังฉายบ่ายสองไปตอนบ่ายสอง ก็ยังแบบเลือกที่นั่งตรงกลางได้เลยอ่ะอะไรอย่างนั้นนะครับคือ Godzilla vs Kong ถือว่าน่าจะเป็นหนังที่หลายๆคนเฝ้ารอคอยนะครับส่วนตัวผมเองผมไปดูมาแล้วผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังในที่นี้คือไม่ใช่ว่าหนังมันดีขนาดนั้นนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมคาดหวังถูกจังหวะคาดหวังถูกเรื่องนะครับก็คือว่าที่จริงเนี่ยหลังหนังเรื่องนี้เนี่ยมันมี feedback เบื้องต้นมาจาก Godzilla King of the Monster นะครับตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่ามันมีกระแสว่าเรื่องของบทมนุษย์เยอะเกินไป พอบทมนุษย์เยอะเกินปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ตัวหนังค่อนข้างจะน่าเบื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยภาคนี้มันตอบโจทย์ตัวนี้ได้ค่อนข้างดีผมก็เลยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ผมรู้สึก ไม่ผิดหวังเลยรู้สึกว่าเราอยากให้มันเป็นแบบนี้แล้วมันก็เป็นแบบนี้จริงๆนะครับผมก็ขอเข้าทีละประเด็นเลยแล้วกันนะครับที่ตรงหน้าจอนะครับข้อที่1นะครับเรื่องของการต่อสู้นะครับการต่อสู้ระหว่างคองกับก็อดซิลล่าในเรื่องนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่มีที่ติครับผมคือมันมีการต่อสู้เนี่ยในลักษณะนี้แน่นอนว่ามันจะไม่ได้ต่อสู้ยกเดียวมันก็ต้องมีการต่อสู้หลายครั้งนะครับผมทีนี้เนี่ยการต่อสู้หลายครั้งตัวนั้นเนี่ยมันก็เป็นการสะท้อนแล้วว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องมีการแบบปรับ วิธีการต่อสู้มีวิธีการแบบถ้ารอบแรกกูแพ้ไปแล้วรอบหน้ากูจะเอาคืนยังไงเนี่ยมันก็มีการพลิกแพลงการต่อสู้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็หลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของการที่ไปต่อสู้กันในเรือนะครับแล้วก็มีการต่อสู้กันในเมืองเนาะตาม teaser ซึ่งผมบอกได้เลยว่า ใน ฉากจริงที่เราได้ดูเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอลังการโคตรๆผมไปดูแบบ 4DX มานะแล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหไอฉากแต่ละฉากนี่คือแบบมึงสั่นแบบได้ใจมากกินป๊อปคอร์นไม่ได้เลย <laughs> นะครับเบอร์นั้นเลยอ่ะคือมันแบบสุดยอดอลังการมากนะผมรู้สึกว่าฉากต่อสู้ของไอ้สองตัวนี้เป็นสิ่งที่ผมเฝ้ารอและทำให้ผมฟินได้แบบว่าไม่มีที่ติเลยนะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการต่อสู้ผมให้แบบว่าเต็มเปี่ยมเลยนะครับถือว่าทำได้ดีมาก ข้อที่2นะครับเรื่องของบทมนุษย์เป็นยังไงใช่ไหมบทมนุษย์ของเรื่องนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าแทบจะไม่ค่อยมีอะไรให้ติเยอะเพราะว่าบทมนุษย์เนี่ยเหมือนกับว่าทางผู้กำกับเขาไม่น่าจะให้ความสำคัญเยอะนะครับคือบทของมนุษย์เนี่ยหลักๆเลยอ่ะถ้าเราจะดูแล้วเนี่ยถ้าดูเรื่องนี้เราจะเห็นมนุษย์อยู่หลักๆอ่ะ3กลุ่ม <laughs> เดี๋ยวไปเจาะลงในสปอยนะแต่ว่ามนุษย์3กลุ่มเนี่ยเขาจะมีบทบาทที่มันแตกต่างกันออกไปว่าใครต้องทำอะไรบ้าง แต่ผมขอพูดเกริ่นไว้ก่อนว่าใน3กลุ่มนั้นน่ะที่เขามีบทบาทเนาะ มีกลุ่มนึงอ่ะ มึงไม่ต้องมีก็ได้นะ <laughs> บทเนี้ยคือเหมือนแบบยัดเข้ามายังไงก็ไม่รู้ว่าผมก็ อ่ะก็ดูไปเอาฮาละกันอะไรเงี้ยก็ยอมรับได้ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่าแค่คิดว่าไม่มีก็ได้ประมาณนั้นละกันนะครับส่วนบทมนุษย์ที่เป็นตัวหลัก2อันเนี่ยผมว่าที่เหลือ2กลุ่มที่เหลือนะผมว่าเป็นการจัดกลุ่มที่ ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับบทมนุษย์ขนาดนั้นเนี่ยเท่าที่ผมสัมผัสได้แต่ว่าเขาก็มีการที่ให้เห็นว่ามนุษย์เนี่ยเขาต้องมีส่วนช่วยอะไรในการที่จะแบบดันบทของเจ้า สัตว์ประหลาด2ตัวเนี้ยให้มันแบบว่ามีจุดเด่นขึ้นมามากขึ้นนะครับผมเพราะว่าพูดจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาแบบก็อดซิลล่ากับคองเนี่ยที่มันพูดไม่ได้มาเล่นตลอดทั้งเรื่องมันก็จะกลายเป็นว่าไอสัตว์ประหลาด2ตัวนี้มันคุยอะไรกันวะ <laughs> อะไรเงี้ยนะมันก็จะมี feeling ประมาณนั้นบทมนุษย์เนี่ยเหมือนกับเป็นประมาณว่าก้อมแกล้มก้อมแกล้มเข้ามาให้สัตว์ประหลาดมันดูมีบทแบบเด่นของมันแล้วก็ได้แสดงอารมณ์ของมันได้มากขึ้นละกันนะครับส่วนเรื่องของความสมเหตุสมผลของเรื่องนี้นะ ผมว่ามัน แทบจะไม่ค่อยมีแต่โชคดีว่าเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้คาดหวังไว้ตั้งแต่แรกว่ามันจะต้องมี ก็คือว่าผมตั้งใจไปดู Godzilla ตีกับคองเลยล้วนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความสมเหตุสมผลของบทมนุษย์ที่จะนำพาตรงนี้ไปสู่ตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันมาได้ยังไงแล้วไอ้นี่มันจบแบบนี้ไอ้ตัวนี้มันทำแบบนี้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า ไม่ค่อย make sense นะในหลายๆมุมแต่ว่า ถ้าเกิดว่ามองว่าในเชิงที่ว่าเราตั้งใจไปดูหนังสัตว์ประหลาดตีกันตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมให้อภัยได้มากๆมันไม่เหมือนกับหนังแบบ Marvel อะ Marvel คือมันต้องมีแบบตรรกะมีที่มาที่ไปที่มันชัดเจนแล้วก็ต้อง make sense แต่ว่าเรื่องนี้ผมว่า Godzilla vs Kong ไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ปล่อยผ่านได้นะครับส่วนอันสุดท้ายนะครับ พระเอกที่แท้จริง <laughs> ผมรู้สึกว่าอยากรีวิวในมุมนี้ตรงที่ว่า ถ้าเกิดว่าเราได้ดูหนัง Godzilla vs Kong แล้วเนี่ยเราจะเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะเรื่องนี้ตัวไหนมันเป็นตัวเอกกันแน่วะ <laughs> คือตัวเอกเนี่ยในความหมายก็คือว่าเขาอะดำเนินตัวเองเป็นบทหลัก หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเกิดว่ามองจาก Godzilla กับคองใครที่ดูมีบทกว่ามีความเด่นกว่าได้รับความสนใจจาก มนุษย์มากกว่าอะไรเงี้ยตัวนั้นก็ควรที่จะเป็นพระเอกนะครับก็ถ้าเกิดว่ามองจากเรื่องนี้นะครับก็ถ้าดูจากรีวิวตัวที่เป็น teaser อย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่า เหมือนคองจะเป็นพระเอกได้นะ <laughs> คือบทมันเหมือนจะปูไปทางคองซะเหลือเกินนะครับแต่ว่าถ้าเรามอง teaser ของทางฝั่งญี่ปุ่นอะไรพวกนี้เขาก็จะปู teaser ให้แบบเหมือนก็อดซิลล่าจะเป็นพระเอกแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็จะบอกว่าถ้าใครได้ดูตัวอย่างนะครับจะเห็นได้ว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันมาตีกันก็จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันต้องมีมือที่3แล้วก็ไอ้มือที่3ที่โผล่มาเนี่ย มันก็โผล่มาใน teaser นะหลายๆคนก็จะเดาได้ว่ามันคือตัวอะไรแล้วทีนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันก็ไม่ได้เกินความคาดหมายอย่างที่บอกแหละคือเรา ตั้งใจว่าจะไปดูมันตีกันแต่สุดท้ายแล้วเราก็รู้ว่ามันไม่เอากันตายไปข้างนึงหรอกมันก็ต้องแบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งร่วงลงไปแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็ ไปสู้กับไอ้ตัวร้ายเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมีการ อีกตัวหนึ่งไอ้ที่ล้มไปเนี่ยก็ต้องกลับมาเพื่อที่จะช่วยอีกตัวหนึ่งแม้ว่าจะมีการวางมาดเท่ๆว่ากูไม่ได้มาช่วยมึงนะแต่ว่ากูก็ อยากสู้ด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบเป็นมาดซึ่งไอ้ตัวก็อดซิลล่ากับคองเนี่ยผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นตัวไหนที่ล้มไปก่อนแล้วไปตามไปช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นพล็อตที่เดาง่าย แล้วผู้กำกับอ่ะเขาก็ไม่ได้ฉีกแนวนี้หนีออกไปเพราะว่ามันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าก็อดซิลล่ากับคองมันดูเป็นตัวดีในสายตามนุษย์ซะเหลือเกินแล้วสุดท้ายเนี่ย การที่ไอ้สองตัวเนี้ยมันร่วมมือกันตอนสุดท้ายมันก็ต้องสู้กับไอ้ตัวใดตัวหนึ่งที่เป็นตัวร้ายหลักแล้วไอ้การร่วมมือกันสู้เนี่ยผมว่าฉากสุดท้าย ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าผมอ่ะอิ่มกับการต่อสู้ของก็อดกับคองมาแล้วหรือเปล่าผมเลยรู้สึกว่าไอ้ตัวไคลแม็กซ์เนี่ยไม่ค่อยมีประเด็นอะไรเท่าไหร่ให้แบบว่าให้เราแบบตื่นเต้นขนาดนั้นแต่ว่าถามว่ามีอะไรให้ว้าวไหมก็มีแต่ว่ามันเหมือนกับสู้ ความตื่นเต้นที่ก็อดสู้กับคองไม่ได้สำหรับผมเป็นอย่างนั้นละกันเนาะสำหรับในส่วนของการรีวิวก็จะประมาณนี้นะครับผมโดยรวมเนี่ยผมว่าบทสัตว์ประหลาดเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ตัวของบทมนุษย์เขาก็ทำออกมาเหมือนกับเป็นตัวประกอบของสัตว์ประหลาดอีกทีนึงซึ่งผมว่ามันใช้ได้อย่างค่อนข้างสมดุลละกันนะครับเพราะว่าดูแล้วไม่มีอะไรขัดตาเลยแล้วผมจะบอกว่าผมไปเก็บรายละเอียดมาค่อนข้างจะโอเคนะเพราะว่าผมดูไป3รอบนะครับดูแบบว่าธรรมดาไปแล้วก็ไปดูแบบ 4DX อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมีรายละเอียดตรงนี้มีรายละเอียดตรงนี้มีรายละเอียดตรงนี้ดูยังไงแล้วเนี่ยมันก็ได้ความมันจากก๊อตปะทะคองอย่างเดียวเลย มันมีแค่นั้นจริงๆแล้ว บทมนุษย์อย่างที่ผมบอกมี3กลุ่ม2กลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มที่ ดันบทตัวสัตว์ประหลาดได้นิดนึงแต่ว่าอีกกลุ่มนึงเนี่ยไม่ต้องมีก็ได้อะไรจะประมาณนั้นนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกผมสมหวังกับการที่ได้เห็นไอ้2ตัวนี้มันต่อสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของรีวิวต่อไปเดี๋ยวผมจะเข้าสู่เรื่องของการสปอยแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูเรื่องนี้นะครับและต้องการไปดูก่อนนะครับขอให้ปิดคลิปลงตรงนี้แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนซาดิสหรือเป็นคนที่ดูมาแล้วคุณอยากฟังสปอยเชิญไป step ต่อไปได้เลยครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็น part ของการสปอยแล้วนะ <laughs> ต่อมาจะเป็น part ของการสปอยแล้วนะครับผมว่า Godzilla vs Kong มันเกิดอะไรขึ้นที่เราจะต้องเอามาคุยกันให้แบบจริงจังบ้างนะครับคือหัวข้อที่ผมจะมาคุยในเรื่องของ part สปอยนะมีอยู่4หัวข้อนะครับคือ1ตัวอย่างที่แฉยับ2คือไอคน3กลุ่มนั้นนะมันทำบทบาทอะไรบ้างนะครับเป็นหลักๆเนาะแล้วก็เรื่องที่3นะครับก็คือเรื่องของตัวร้ายของเรื่องนี้ในความหมายคือตัวร้ายที่ทั้งเป็นคนแล้วก็เป็นไอตัวร้ายที่จะมาสู้กับ Godzilla แล้วก็คองนะครับแล้วก็ ก็อดกับคองเขามีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับในตอนท้ายเดี๋ยวขอเจาะไปทีละประเด็นละกันเนาะก่อนอื่นเลยผมอยากจะพูดถึงเรื่องของตัวอย่างที่แฉยับก่อนนะครับ คือต้องบอกว่า King of the Monster นะครับตอนนั้นเนี่ยที่ผมดูจำได้ว่าคนไม่ชอบที่เขาเอา Godzilla Burning มาพูดคุยมาให้ดูใน teaser เท่าไหร่เพราะว่าอ้าวมันก็รู้แล้วว่า Godzilla Burning ก็จะมาอะไรเงี้ยมันก็จะหมดความตื่นเต้นในส่วนตรงนี้ไปมันก็จะไม่ว้าวนะครับ ผมรู้สึกว่า Godzilla vs Kong ก็ทำแบบนั้นก็คือว่าเขาอะเอาสิ่งสำคัญมาใส่ใน teaser ค่อนข้างเยอะแล้ว อะไรบางอย่างที่มันไม่ควรจะมีอ่ะมันก็ไม่ควรจะมีนะครับ เอาเกริ่นเลยแล้วกันนะครับตัวร้ายของเรื่องนี้คือเมกาก็อดซิลล่าครับผม เมกาก็อดซิลล่าเนี่ยคือเป็นตัวร้ายของภาคนี้นะที่ต้องมาสู้กับก็อดแล้วก็คอง เมกาก็อดซิลล่าเนี่ยผมว่าเราไม่ควรเห็นใน ตัวอย่างอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าใครได้ดู King of the Monster จะรู้ว่าตอนสุดท้ายเนี่ยมันมีการซื้อหัวของ King Ghidorah เข้าไปหลายคนก็แหมเมกากิโดร่ามาแน่นะครับผมอะไรเงี้ย นะพอบอกว่าเมกากิโดร่าจะมาปุ๊บเห็นในตัวอย่างอ้าวเป็นเมกาก็อดซิลล่าซะอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นได้ยังไง ก็คือแบบเหมือนกับคนก็เดาไปผิดทางอะไรอย่างนั้นนะก็ มันคือเหมือนคือถ้าจะเดาผิดทางอ่ะมันควรจะไปเดาผิดทางในหนังจริงเว้ยมันไม่ควรจะมาเดาผิดทางในตัว teaser ไงเอ้าก็กะว่าจะมีเมกากิโดล่าแล้วเมกาก็อดซิลล่ามาได้ยังไงใน teaser แล้วเอ้ยหรือว่าจะมีเมกากิโดล่าโผล่มาในหนังจริงปรากฏว่าไม่มีหมายความว่าตัวอย่างมันก็อยู่แค่ตรงนั้นแหละ แล้วก็ สิ่งที่อีกอันนึงอ่ะที่ผมรู้สึกว่า ใส่เข้ามาทำไมในตัวอย่าง <laughs> คือขวานครับผมขวานของพี่คองเนี่ย คือตอนแรกที่ดู teaser เราก็เดาได้ว่าขวานเนี่ย มันมากับ พลังของพี่ก็อดซิลล่าใช่ไหมแล้วมันก็มีแสงสีฟ้าของก็อดซิลล่า พอมีตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันกลายเป็นว่าความสามารถของมันก็อยู่แค่นั้นแหละ เข้าใจไหมความสามารถของมันก็มีแค่อย่างนั้นเลยไม่มีอย่างอื่นเลยก็คือใช้แบบดูดซับแสงของ Godzilla ได้แล้วก็เอาไปเป็นพลังของตัวขวานทำให้อานุภาพมันรุนแรงยิ่งขึ้นมีแค่นี้จริงๆความสามารถไม่ได้แบบอภินิหารมากมายไปกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวอย่างผมว่าเขาแฉออกมาเยอะเกินไปนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าคือเขาเรียกว่าความว้าวมันจะไม่ค่อยมีแต่ว่าไอ้พวกฉากที่มันแบบมีความต่อเนื่องมีความรุนแรงที่เกิดขึ้นในตัวหนังเนี่ยผมว่า teaser ปล่อยออกมาได้กักได้ค่อนข้างดีแต่ว่าเนื้อหาสำคัญเนี่ยปล่อยมาหมดเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายไปนิดนึงนะแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของฉากแอคชั่นที่เขากักไว้แล้วเอาไปใช้จริงแบบไปต่อเนื่องในหนังจริงเนี่ยผมว่า ที่สุดอะครับอย่างที่ผมบอกผมชอบฉากต่อสู้ของไอ้2ตัวนี้มากนะครับผม ข้อที่2นะครับเรื่องของคน3กลุ่มนะเรื่องของคน3กลุ่มเนี่ย ต้องบอกว่า คน3กลุ่มพูดได้นะตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับกลุ่มที่ไปกับคองนะครับแล้วก็กลุ่มที่สร้างเมกาก็อดซิลล่านะครับก็คือตัวร้ายนั่นเองแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ไปตามหาว่าไอองค์กร Apex เนี่ยมันทำอะไรนะครับองค์กร Apex ก็คือตัวร้ายของภาคนี้นะที่สร้างเมกาก็อดซิลล่า ไอ้กลุ่มที่3นี่แหละที่ผมบอกว่าไม่ต้องมีก็ได้นะ <laughs> คือเหมือนว่าไม่มีอ่ะมันก็สามารถเล่าองค์กร Apex ได้ว่าองค์กร Apex คิดจะทำอะไรในตัวของมันมันเหมือนกับว่าเอาเด็กๆที่ไร้เดียงสาคนที่แบบว่าดูต้องๆอะไรเงี้ยเข้าไปสู่แบบองค์กรที่อันตรายโดยใช่เหตุอ่ะผมว่าบทมันเหมือนกับยัดไปนิดนึงนะ แล้วอันที่2ก็คือว่าไอ้องค์กรที่สร้างเมกาก็อดซิลล่าเนี่ยผมว่าอันเนี้ยมันเป็นผมว่าในบรรดา3กลุ่มเนี้ยเป็นตัวร้ายที่เป็น เขาเรียกว่าบทมนุษย์ที่ควรจะมีมากที่สุดแล้วแหละเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีมันก็จะไม่บอกไงว่ามันสร้างเมกาก็อดซิลล่าได้ยังไงแล้วก็มีที่มาที่ไปยังไงว่าเอ้ยเราจะควบคุมเมกาก็อดซิลล่าได้ยังไงอะไรเงี้ยหนังมันก็มีการเล่าในส่วนของตรงนี้มา พอประมาณพอให้เราเข้าใจได้โดยที่อย่างที่ผมบอกในตอนรีวิวว่าไม่ต้องเอาเหตุผลมาคุยกัน <laughs> นะครับคือมันก็เป็นอย่างนั้นแหละคืออธิบายไปแล้วมึงกูเล่าให้มึงไปอย่างเงี้ยมึงเชื่อแล้วกันว่ามันเป็นอย่างนั้นก็แค่นั้นไม่ต้องหาความสมเหตุสมผลมากมายก็โอเคนะครับรับได้ ต่อมานะครับกลุ่มที่1เนี่ยกลุ่มที่ไปกับคองเนี่ยผมว่าอันนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญรองลงมาแล้วกันเพราะว่ามันก็ทำให้คองอ่ะได้ไปเจอกับขวานอภินิหารนั้นๆนะครับที่สามารถเอาไปไฟกับ Godzilla ได้ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มนุษย์กลุ่มนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่พาคองเข้าไปเจอกับสิ่งที่เราจะเอาไปสู้กับ Godzilla นั่นเองนะครับผมก็คน3กลุ่มก็มีบทบาทต่างกันออกไปนะครับตามนี้เลย ข้อที่3นะครับผมตัวร้ายจริงปะเนี่ยนะครับผมหัวข้อนี้ผมอยากจะพูดถึงตัวร้าย2มิตินะครับผมเอาเรื่องคนก่อน แล้วก็เอาเรื่องไอตัวเมกาก็อดซิลล่าใช่ไหมเอาเรื่องคนก่อนละกันตัวร้ายในเรื่องนี้หลักๆนะครับจะมี2คนก็คือเป็นคนที่เป็นหัวหน้าองค์กรเอเปกเนาะแล้วก็เป็นลูกชายของดร.เซริซาวะนะครับชื่อว่าเรนเซริซาวะนะครับผมแสดงโดยคุณโอกุริชุนนะครับคุณโอกุริชุนเนี่ยเป็นนักแสดงคุณภาพนะที่ ผมชอบเขาผมเคยดู โคนันภาคคนแสดงเนี่ยเขาก็เล่นเป็นชินิจินะ <laughs> แล้วผมก็ชอบเขาจากบทนั้นมานะครับแล้วก็ ภาคเนี้ยผมว่าไอ้ Godzilla vs Kong เนี่ย เอาพี่โอกุริชุนกูมาแบบว่า <laughs> ขยี้แบบว่าแบบไม่ให้เกียรติกันเลยอ่ะ <laughs> คือเอาเป็นว่าเขาโผล่มาพูดคุยเรื่องของโปรเจกต์การหา Hollow Earth นะครับแล้วก็ เอาพลังงานตรงนี้มาใช้กับเมกาก็อดซิลล่าแล้วเขาก็เป็นคนขับเมกาก็อดซิลล่าเองนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยไอ้เมกาก็อดซิลล่าเนี่ยมันคลั่งขึ้นมาพอมันคลั่งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยกระแสไฟฟ้ามันก็ไปช็อตสมองของทางคุณเรนเซนิซาวะเนี่ยตายหาคาที่เลยนะครับและไอ้เมกาก็อดซิลล่าเนี่ยก็ไปฆ่าไอ้หัวหน้าองค์กรเอเปกฆ่าแบบง่ายๆเลยอ่ะ <laughs> คือแบบเอามือตวัดโบ๊ะเรียบร้อยเละเลยนะครับทีนี้ ไอ้ตัวร้ายนะครับ ตัวร้ายที่เป็นเมกาก็อดซิลล่าอันนี้จะเด็ดกว่านะครับ คือต้องบอกก่อนว่า ไอ้เมกาก็อดซิลล่านะบทของมันมาอย่างนี้ครับ มันจะมาอย่างนี้นะมาแบบเป็นเส้นเรียบๆนะแล้วค่อยเหินขึ้นนะ เหินขึ้นแล้วพุ่งขึ้นอย่างนี้นะ ขึ้นอย่างนี้เลย เสร็จปุ๊บร่วงหวบ หมายความว่าอะไรหมายความว่าจะบอกว่าเมกาก็อดซิลล่า โหดชิบเป๋ง คืออย่างนี้ครับ มันโหดในแง่ที่ว่ามันสามารถเล่นงาน Godzilla ได้อย่างสบายเลยโอ้โหมันลากหัว Godzilla กูฟาดตึกแบบง่ายๆเลยอ่ะโอ้โห Godzilla กูไม่ได้หนัก5กรัม10กรัมเนาะ <laughs> คือแบบโคตรโหดนะครับแล้วก็พอแม้ว่าคองจะมาช่วยในตอนท้ายเนี่ย มันก็ยังเล่นงานคองจนแบบว่าเละเทะเละเทะเลยนะครับแต่ว่าไอ้คำที่ผมตั้งว่าตัวร้ายจริงปะเนี่ยแล้วก็เอามาใช้กับเมกาก็อดซิลล่าด้วยเนี่ยมันเกิดจากความรู้สึกที่ว่า คือพอมึงจะตายมึงจะพ่ายแพ้มึงก็ไปซะง่ายๆเลยนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เราเป็นกราฟกำลังขึ้นเลยโอ้โหกำลังแบบสู้กับท่านมหาราชันไททัน2ตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยพอบทจะถูกกำจัดมึงก็ถูกกำจัดง่ายๆเลยนะครับวิธีการกำจัดของเมกาก็อดซิลล่านะครับก็คือขวานที่หมดฤทธิ์ไปแล้วของพี่คองเนี่ยพี่ก็อดซิลล่าเติมไฟให้ทำให้ขวานเนี่ยสามารถที่จะตัดแขนตัดขาของไอ้ เมกาก็อดซิลล่าได้นะครับเสร็จปุ๊บตอนท้ายพี่คองเป็นคนปิดเกมนะครับก็คือเป็นลักษณะที่ว่าดึงหัวแล้วก็ฉุดหัวขึ้นมาปุ๊บ ตายครับผมแล้วก่อนที่มันจะถูกฉุดหัวตายคือมันถูกช็อตจากการที่ไอตัวเพื่อนของนางเอกนะครับผมที่ชื่อว่าไอจอร์จเนี่ยมันเอาเหล้าราดคอมพิวเตอร์ของเมกาก็อดซิลล่าแล้วก็เมกาก็อดซิลล่าก็ช็อตชั่วคราวนะครับพลังแบบตกหวบนึงแล้วก็ไอคองกับก็อดซิลล่าก็ได้โอกาสโต้กลับแล้วก็โต้กลับแล้วก็นั่นแหละคือตัดแขนตัดขาเสร็จปุ๊บกระชากหัวตายครับผมคือ ปูมาซะโหดเลยแต่ว่าไอตอนตายที่โดนไฟฟ้าช็อตแล้วก็พลังหายไปแวบหนึ่งเนี่ยแล้วก็ตอนท้ายที่โดนตัดแขนตัดขาโดนกระชากหัวเนี่ยผมว่าตายง่ายไปนิดนึงนะ แต่ก็โอเคอยู่เพราะว่าสเกลพลังของไอตัวเนี้ยก็ได้เห็นแล้วว่ามันโหดขนาดไหนที่สามารถซัดทั้งพี่ก๊อตพี่คองได้อย่างง่ายดาย ถ้าเกิดว่า2ตัวนี้ไม่ร่วมมือกันผมว่า ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งตายอ่ะไม่มีใครสู้มันได้หรอกเพราะว่าขนาด Godzilla ยังแบบไม่ไหวเลยเนาะแล้วก็คองเนี่ยถ้าสู้เดี่ยวๆก็ไม่ไหวคือหมายว่า จะเฉลยก่อน ตรงนี้นะครับว่าคนที่ชนะจริงๆเนี่ย Godzilla กับคองเนี่ย Godzilla เป็นคนชนะครับผม Godzilla คือผู้ชนะชนะคองได้ Godzilla ชนะคองแล้ว Godzilla ไปสู้กับเมกา Godzilla แล้วเมกา Godzilla ชนะ Godzilla นั่นหมายความว่าต่อให้ยังไงอ่ะคองก็สู้กับเมกา Godzilla ไม่ได้หมายความว่าบทมันบังคับมาแล้วว่าไอ้สองตัวนี้ต้องร่วมมือกันแล้วก็เอาชนะมาได้จริงๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวร้ายที่ค่อนข้างจะโอเคในฉากเปิดตัวอย่างอลังการแล้วก็ในฉากที่มันต่อสู้กับตัวเอกของเราทั้งสองตัวนะครับถือว่าโอเคแต่ว่าอย่างที่บอกตายง่ายไปนิดนึงทั้งคนทั้งเมกา Godzilla เลยเนาะ ต่อมาผมจะพูดถึงหัวข้อสุดท้ายนะครับผมพระเอกแบบมีมาดนะครับผมนี่สำหรับผมอะผมว่าพระเอกของเรื่องนี้คือ Godzilla นะครับแต่ถ้ามองอีกมุมนึงพระเอกเป็นคองก็ได้เพราะว่าคองมันดูแบบบทเด่นแต่ว่า Godzilla เนี่ยเหมือนเป็นคนที่เหมือนกับว่ามาเปิดเกมนะครับผมกับทางไอองค์กรเอเปกนะครับแล้วก็ให้เห็นตัวร้ายว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีตัวร้ายอะไรบางอย่างมาทำให้โลกเสียสมดุลอีก Godzilla ก็ต้องออกโรงอีกครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เหมือน Godzilla ก็เป็นตัวเปิดเป็นตัวคุมเกมอะไรทั้งอย่างต่างๆนานาแล้วก็พอคองมาปุ๊บ Godzilla ก็มาสู้กับคองแล้วเหมือน Godzilla กับคองเนี่ยความสัมพันธ์ของไอ้สองตัวเนี้ยผมว่า มันไม่ได้คิดจะฆ่ากันตายนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้สองตัวเนี้ยถ้ามองจากศักดิ์ศรีของมันสองตัวแล้วมันไม่คิดจะก้มหัวให้ใครครับพอมันไม่คิดจะก้มหัวให้ใครตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ย มันก็ต่อสู้กันจนต่างฝ่ายต่างแพ้แล้วคองที่แพ้ไปเนี่ยก็ยอมรับความพ่ายแพ้นะครับแล้วผมจะบอกว่าคองอ่ะทั้งเรื่องเนี่ยเขามีการแสดงออกทางสีหน้าที่ค่อนข้างดี ทำไปเล่นไปว่าก๊อตเนี่ยก็มีการแสดงออกทางสีหน้าที่แบบว่ามีความดุดันมีความแบบกูเอาจริงนะมึงอะไรเงี้ยก็มีทรงนั้นเหมือนกันเนาะซึ่งผมมองว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ทำได้ดีมากนะครับในการแสดงอารมณ์ของ monster แม้ว่ามันจะพูดไม่ได้แต่ว่าการคำรามใส่กันของมันสองคนเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้ผมขนลุกตลอดการดู3รอบที่ผ่านมาเลยอ่ะ ผมรู้สึกว่าใน part ของ Godzilla กับ Kong นะครับทำได้สมชื่อเรื่องที่ไอ้สองตัวเนี้ยเป็นพระเอกของเรื่องนะครับ แล้วก็ ในเรื่องนี้นะครับพอจบไปแล้วเมกา Godzilla ตายแล้วองค์กรเอเปกตายแล้วแล้วหัวกิโดราของภาคที่แล้วก็เอาถูกเอามาใช้กับเมกา Godzilla นิดนึงนะครับให้เราเห็นแล้วก็เขาก็เล่าว่าเป็นประมาณนี้ พอเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็เลยมองไม่เห็นว่ามันจะมีภาคต่อของ หนังเรื่องนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่า ถ้านับกันจริงๆเหมือนกับว่าLegendary จะหมดสัญญากับทางโตโฮแล้วเนาะที่จะให้ใช้ Godzilla ใช้ชื่อ Godzilla ต่ออย่างเงี้ย ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีหนังภาคต่อไหมแต่ว่าผมรู้สึกว่าการจบของเรื่องนี้มันก็จบในตัวนะเหมือนกับว่าไม่ภาคที่แล้วเนี่ยผมก็สงสัยไงว่าคิงกิโดล่าโหดขนาดเนี้ยภาคต่อไปแม่งตัวร้ายจะเป็นตัวอะไรได้วะเฮ้ยเมกากิโดล่าหรือเปล่านะครับที่ซื้อหัวไปปรากฏว่าไม่ใช่เป็นเมกา Godzilla ที่แม่งก็โหดเหลือเกิน แล้วตัวร้ายที่มันจะมาโหดได้กว่านี้ก็คงไม่มีแล้วมั้ง <laughs> อะไรอย่างนี้นะแต่ถ้ามีก็ยินดีไปดูนะ <laughs> นะครับก็ในส่วนของหนังนะครับก็จบในตัวของมันได้ค่อนข้างดีแล้วก็ไม่มี end credit ด้วยผมก็เลยคิดว่า เหมือนกับทาง ค่ายเขาน่าจะแบ่งรับแบ่งสู้เนาะว่าอย่าไปรับปากเลยว่าอาจจะมีภาคต่อไปเดี๋ยวไม่มีขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเขาจะรอเกอร์นะครับผม ก็จะประมาณนั้นโอเคในส่วนของการรีวิวครึ่งสปอยครึ่งของ Godzilla King of the Monster ของผมก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ไปดูมาแล้วลองแสดงความคิดเห็นซิว่าคุณอยู่ทีมไหนคุณสนุกกับหนังเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับผมผมบอกได้เลยว่าผมทีม Godzilla ครับผมชอบแบบอะไรที่มันแบบเป็นมังกรอ่ะเพราะ Godzilla ก็เป็นมังกรนะครับที่แบบว่าโหดดุดันแล้วก็มีความแบบ เป็นราชาที่แท้จริงนะครับผมนี่ยอดมาก ส่วนสุดท้ายนะครับผมขอให้คะแนนเรื่องนี้เลยละกันนะ คะแนนของ Godzilla vs Kong ที่ผมจะให้ บอกก่อนว่าผมให้จากการที่ผมได้ดู Godzilla กับ Kong ครับ ผมตัดเรื่องของการพิจารณาในส่วนของบทมนุษย์เข้าไปเพราะอย่างที่บอกบทมนุษย์ผมให้เป็นแค่ตัวประกอบที่จะดันใน2ตัวเนี้ยให้ไปต่อของมันในแบบฉบับของตัวหนังนะครับว่ามันจะทำอะไรต่อก็มีมนุษย์มาแบบเป็นไกด์ให้นิดนึงมนุษย์เป็นเพียงตัวประกอบเท่านั้นนะครับผมจะให้คะแนนหนังจากไอ้2ตัวนี้เป็นหลักนะครับเรื่องของความสมเหตุสมผลตัดออกไปในเชิงของมนุษย์ผมเอาไอ้สัตว์ประหลาด2ตัวนี้มาตัดสินคะแนนของหนังเรื่องนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นคะแนนที่ผมให้คือ10 คะแนนครับผมปรบมือนะครับ แม่ก็อวยมาสักขนาดนี้นะครับผมพี่ก๊อตนี่เป็นแบบว่าสัตว์ประหลาดในดวงใจขนาดนี้ก็จะไม่ให้เต็ม10ก็จะกระไรอยู่นะครับแต่ว่าจริงๆก็ถ้าเกิดว่าผมคิด เล็กคิดน้อยในเรื่องของบทมนุษย์ก็คงอาจจะมีตัดคะแนนสัก9หรือ 9.5 ได้นะแต่ว่าคิดมาดีแล้วว่าหนังเรื่องนี้ผมขอให้เป็น10คะแนนไว้ละกันนะครับผมสำหรับท่านที่ดูนะครับท่านให้กี่คะแนนก็ลองคอมเมนต์คุยกันเนาะว่าท่านให้คะแนนเท่านี้เพราะอะไรผมว่าบางคนให้7คะแนนให้8คะแนนก็ไม่แปลกนะถ้าเขาแบบคิดมากเรื่องของการที่ตัวอย่างปล่อยฉากหลุดออกมาเยอะเกินไปอะไรพวกนี้มันก็มีเหตุผลแต่ละคนแต่ว่าเหตุผลของผมผมก็บอกไปหมดแล้วแล้วการให้10คะแนนของผมผมก็ว่ามันสมเหตุสมผลดีละกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการรีวิวครึ่งสปอยครึ่งของ Godzilla vs Kong สำหรับวันนี้ก็มีมาพูดคุยเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าท่านดูและชอบ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ในหนังเรื่องหน้านะครับในช่องหมูเก่ง Fantasy เดี๋ยวจะมีคลิปอะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับหนังอนิเมะเนี่ยมาคุยกันอีกนะก็กดติดตามไว้ได้เลยนะกันนะครับแล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ